ผมจะเริ่มกับท่านแรกเลยนะครับกับ อาเต็บนะครับ signature ของอาเต็บเนี่ยแน่นอนว่าเป็นคนรุ่นใหม่ <laughs> คนรุ่นใหม่ที่แบบมีจุดยืนตลอดมาว่า คิดเห็นต่างกับภาครัฐโดยเฉพาะกับฝ่ายความมั่นคงนะครับ แต่เป็นความคิดเห็นต่างที่ใช้การเมืองใช้สันติวิธีนะครับ สำหรับหัวข้อวันนี้นะครับอาเต็บมองยังไงครับทางแพร่งของกระบวนการสันติภาพมาถึงชั่วโมงนี้ 20 ปีมาแล้วนะครับ ถอดบทเรียนจากกระบวนการพูดคุยสากลหรือแบบไทยเนี่ยอาเต็บ นะครับมองว่า ความเป็น สถานการณ์เฉพาะในพื้นที่เนี่ย มีบริบทถ้าเทียบกับกระบวนการสันติภาพในสากลเนี่ยปัจจัยหลักๆก็คือคู่ขัดแย้งคุณลักษณะของคู่ขัดแย้งนะครับในต่างประเทศในสากลไม่ว่าจะเป็นยุโรปหรือว่าเจมินดาเนาเนี่ย คู่ขัดแย้งของรัฐเนี่ย เราศึกษามาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะรับทราบกันมาว่า แทบที่จะไม่มีความเป็นองค์กรรัฐเลยคือโครงสร้างผู้นำใครอยู่ที่ไหนจะรู้จักหมดเลยใช่ไหมฮะอันนั้นคือฝ่ายที่เป็นตรงข้ามรัฐต่อสู้กับรัฐ แล้วก็อีกด้านหนึ่ง ฝั่งของรัฐเองเนี่ย ก็ไม่ได้เป็นโครงสร้างแบบสลับซับซ้อนเป็นไม่ได้เป็นรัฐทับซ้อนหรือในภาษาของอาจารย์เกษียณเรียกว่ารัฐพันลึกใช่ไหมฮะ ในความหมายก็คือ ฝ่ายบริหาร กับฝ่ายความมั่นคงในต่างประเทศเนี่ย เป็นคนเดียวกันแต่ของประเทศไทยบริบทเนี่ยฝ่ายบริหารต้องเกรงใจฝ่ายความมั่นคงคือคนละคนกัน นะครับ อาเต็บมองว่านะครับ อันนี้ต่างแบบ hardcore เลยเข้ากับ signature ของอาเต็บ
เอาอาเทปตอบเลย เขาถามแล้ว
คิดว่า เป็นที่ผ่านมาเนี่ยรัฐ นะไม่ว่าจะเป็นช่วงก่อนคสช. หรือช่วงคสช.หรือท่าทีล่าสุดที่นำโดยทักษิณในภาคสนามผมเห็นในโซเชียลอาเต็บโชว์กระดาษเปล่า
โอเค
นะครับกระดาษความว่างเปล่านะครับแล้วก่อนหน้านั้นอาเต็บเคยวิพากษ์ว่าที่ไปพูดคุยเนี่ยรวมถึงอาจารย์ พลเทพเนี่ยไม่ใช่ตัวจริงของรัฐเป็นตัวปลอมช่วยขยายความหน่อยครับเชิญครับ
โอเค
มันด้วย
ครับ
ใหม่
หายง่วง
ไม่ถือแป๊บนึงมันมาแล้ว
อ๋อมันมาแล้ว โหลครับ รู้สึกว่าผู้ดำเนินรายการนี้จะมันกว่าผมอีกนะ <laughs> คือ hardcore กว่าฮะคือจริงๆอาจจะคือผู้เห็นต่างคือไม่ใช่ผมคือรัฐอะเห็นต่างคนที่นี่นี่คือหนึ่งต้องนิยามมันใหม่ฮะคือ
อ๋อ ครับ
คนที่นี่ก็คิดแบบนี้มานานละรัฐนี้ต่างหากที่คิดต่างมาตลอดนี่หนึ่งคือผมตอนเข้าร่วมรายการก็ถูกแซวเรื่องเสื้อก็ถือโอกาสโฆษณาเลย คือเสื้อเนี่ยมัน บางคนก็อ่านว่าแบบตากใบหรือไอ้เขียนผิดหรือเปล่าเอ๊ะทำไมตากบี้อะไรเงี้ย จริงๆมันเป็นสองคำรวมกันนะฮะเสื้อนี้เนี่ยผมให้ฝ่ายสื่อสารฝ่าย
โอ้
advocacy ขององค์กรเนี่ยสร้างขึ้นมาถามว่าแนวคิดมาจากไหนแนวคิดมาจากรวมคำว่าตากใบกับซอมบี้ ซอมบี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคนที่ติดตามเรื่อง ความขัดแย้งไอร์แลนด์เหนือกับอังกฤษเนี่ยมันมีเพลงหนึ่งที่วง Cranberries ซึ่งเขาออกมาในช่วงที่เกิดเขาเรียก The Trouble นะเกิดเหตุการณ์ในช่วงนั้นเนี่ยบ้างบอกว่าซอมบี้เนี่ยเปรียบเสมือนกองทัพอังกฤษที่ดูดเลือดดูดเนื้ออะไรเงี้ย ซึ่ง ก็คือผมว่าก็สื่อสารได้ดีต่อกองทัพไทยที่นี่อะไรเงี้ยแต่ก็มีบ้างก็บอกอยู่เหมือนกันว่าจริงๆเนี่ยตัวซอมบี้เนี่ยมันเป็นตัวที่พูดถึงการกระทำของ IRA ด้วยที่ถ้าจำไม่ผิดที่อะไร วอริงตันอะไรสักอย่างที่เกิดระเบิดแล้วก็เด็ก2คนสูญเสียซึ่งมันก็สอดคล้องกับปัญหาที่นี่ฮะคือ ระเบิดรถตำรวจที่บันนังสตาหน้ามินิบิ๊กซีเนี่ยที่อาจจะเป้าตำรวจแต่ว่าก็ส่งผลให้พลเรือนเยาวชนเสียชีวิตที่นั่นอะไรเงี้ย
ตอนกลางคืนก่อนที่ท่านทักษิณจะมา
ถูกต้อง ใช่ซึ่งนอกเหนือจากเหตุการณ์นี้เองเนี่ย เราเนี่ยที่พูดถึงเรื่องหนึ่งเดียวเพื่อสันติภาพเนี่ยจริงๆสิ่งหนึ่งที่เราควรเรียกร้องวันนี้คือว่าวันนี้เนี่ยเพื่อนๆเราเนี่ย9นักกิจกรรมเนี่ยขึ้นศาลเป็นครั้งแรกกรณีมาลายูรายอนี่คือสันติภาพที่เกิดขึ้นที่กำลังเกิดขึ้นจริงที่นี่อย่างเงี้ยก็ถือโอกาสนี้ ก็ถือเนี่ยจะบอกว่าคือนี่คือสันติภาพในแบบที่คุณพรเทพบอกว่าแบบไทยๆก็แบบสากลไม่มีใช่เนี่ยแบบไทยเนี่ยสันติภาพแบบไทยคือแบบเนี้ยคุยพาง ก็ให้คดีความนี่คือที่คือผมจะเริ่มต้นอย่างนี้ครับคือทำไมพคท.สู้มาแล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากชาวไทย สิ่งหนึ่งที่พคท.ผมว่าทำได้ดีนะตอนนั้นก็คือเขาเนี่ยวิเคราะห์วิจัยปัญหาของไทยเนี่ยได้ค่อนข้างดีปัญหาของไทยก็คือปัญหาเชิงโครงสร้างปัญหาความเหลื่อมล้ำ เวลาเขาไปหาชาวบ้านเนี่ยคือผมมีโอกาสได้ไปทางอีสานไปหาคนเฒ่าคนแก่ที่เคยเกี่ยวข้องกับการต่อสู้ในยุคคอมมิวนิสต์นะฮะแล้วก็เป็นผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยซึ่งแน่นอนเนี่ยเขาเองก็หลังจากออกมาจากป่าแล้วเนี่ยเขาไม่ได้มีโอกาสเข้าไปเป็นนักวิชาการเข้าไปเป็นนักการเมืองใหญ่โตหรือได้ประโยชน์จากรัฐอะไรอย่างเงี้ยสิ่งหนึ่งที่เราเห็นก็คือว่าเขาบอกว่าเหตุที่เขาร่วมกับพกท.ตอนนั้นเนี่ยเพราะว่าเขารู้สึกว่าสังคมไทยเป็นสังคมที่มันเหลื่อมล้ำมาก ปรากฏว่าหลังจากที่พลเอกเปรมประกาศคำสั่ง 66/23 มันเกิดอะไรขึ้น มันเกิดการ จริงๆเนี่ย 66/23 เนี่ยมันเป็นกระบวนการที่ทำให้พคท.จำนน มันไม่ใช่เป็นการทำให้คนเขาอยากจะมาสู้หาทางออกร่วมกัน แม้ว่าความพยายามนั้นมันเกิดขึ้นจาก ตัวแทนของฝ่ายไทยเข้าไปคุยกับผู้ที่ถูกจองจำอยู่ในเรือนจำจนอยากจะ พูดจนตกลงกันว่าเราอยากจะแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างเพราะเป็นปฐมบทของการต่อสู้ของพวกเขาเนี่ยแต่สุดท้ายเนี่ยพวกเขาถูกหักหลังหมดเลย ถูกทำลายบางคนก็ถูกออกมาก็ต้องจำใจที่ต้องเป็นสายข่าวให้รัฐบ้างออกมาอย่างที่อาจารย์พูดเมื่อกี้ก็คือออกมาจะต้องทำนโยบายต่างๆสนับสนุนการต่อสู้ของรัฐส่วนคนที่เป็นฝ่ายรัฐเนี่ยอย่างยกตัวอย่างพลตรีสนั่นขจรประสาทก็ได้ปูนบำเหน็จได้เป็น คนที่ใหญ่โตในประเทศนี้ 66/23 เนี่ยมันนี่คือไงฮะหลักคิดไงฮะ หลักคิดของผู้มีอำนาจของสังคมไทยเป็นแบบนี้มาตลอด เป็นแบบนี้มาตลอดเป็นแบบที่ว่า คือ ถามว่าหลังจากที่พกทเนี่ย หลังจากที่พกทเนี่ย ไม่สามารถสู้ได้แล้วเนี่ยถามว่าเกิดอะไรขึ้น เกิดการเปลี่ยนแปลงทางโครงสร้างไหมฮะไม่ นี่หนึ่งชัดเจน สองประเทศไทยนะตอนนี้เนี่ยที่เราคิดว่าดีกว่าเดิมเนี่ย เราก็รู้ว่างานวิจัยในระดับสากลพูดอย่างชัดเจนประเทศไทยเป็นประเทศที่มีความเหลื่อมล้ำมากที่สุดในโลก สรุปคือรัฐนี้ไม่เคยเปลี่ยนอะไรเลย หลังจากที่ทำให้พกทจำนนต่อการต่อสู้ และไปสัญญากับผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดว่าจะเปลี่ยนโครงสร้างของรัฐนี้ นี่คือหลักคิดของรัฐนี้ ในการแก้ปัญหาอันนี้คือหนึ่งผมพูดแบบนี้อย่างที่สอง ทำไมคือเวลาผมอยากจะวิพากษ์นโยบาย66/23เนี่ย ผมเองก็ไม่อยากพูดถึง 66/23จนทำให้เราเองละเลยแล้วก็รู้สึกละล้ากับกระบวนการพูดคุยที่มันมีอยู่ ในมุมผมเนี่ยทำไมการพูดคุยสันติภาพในสมัยประยุทธ์เนี่ยสันติสุขเนี่ยมันถึงล้มเหลวหรือไม่ไปไหน เพราะว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของหลักคิด66/23มาตลอดไงครับ มันต่างตรงที่ว่าเมื่อก่อนเป็นยุทธศาสตร์ลับ ตอนนี้เนี่ย แค่กล้าเพียงพอที่จะประกาศให้สังคมไทยสังคมโลกให้มันเป็นนโยบายทางการ คือผมค่อนข้างผิดหวังมากๆจาก เพื่อนๆในสมช.ที่เดิมทีเป็นคนที่ทำให้เราเอง
รวมถึงคนข้างๆผมหรือเปล่า
ผมไม่กล้าเอ่ยนามฮะคือผมเองเนี่ยมีความรู้สึกว่าเมื่อก่อนเนี่ยดูเหมือนเราเองเข้าใจแล้วว่า ปัญหาที่นี่เนี่ยเครื่องมือที่ทุกคนก็รู้สึกว่าต้องกล้ำกลืนเนี่ยต้องยอมต้องไปสนับสนุนให้แต่ละฝ่ายที่ใกล้เคียงกับชุดวิธีคิดทางการเมืองของตัวเองเนี่ยเข้ามาสนับสนุนเนี่ยก็คือกระบวนการสันติภาพการพูดคุยแต่ปรากฏว่าสุดท้ายเนี่ยสิ่งนี้เนี่ยมันกลายเป็นเหมือน มันสูญสิ้นมันสูญสิ้นมันสลายไปกับแม่น้ำ เห็นการแถลงการให้สัมภาษณ์ของเลขาสมช.ล่าสุดซึ่งเดิมทีก็เป็นหัวหน้าคณะพูดคุยเคยมีส่วนเกี่ยวข้องกับการพูดคุยมาตลอดน่าจะเป็นคนที่เข้าใจเรื่องนี้มาตลอดอะไรเงี้ยผมก็ไม่ได้โทษเป็นเรื่องปัจเจกฮะก็เข้าใจว่าสมช.ก็เป็นแค่เลขานุการในการประชุมของหน่วยงานต่างๆแล้วก็แถลงให้ทราบอะไรเงี้ยนี่ฮะผมว่ารัฐนี้เนี่ยไม่เคยเปลี่ยนวิธีคิดต่อการแก้ปัญหาที่นี่เลย ถามว่า เวลาคือเหตุที่ผมต้องพูดแบบนี้เนี่ยเพราะผมเองเนี่ยไม่อยากจะวิพากษ์66/23มากนัก เพราะผมอยากจะวิพากษ์กระบวนการที่ผ่านมาซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของหลักคิด66/23มาตลอด เรา ถึงเห็นการพูดคุยที่ผ่านมาเนี่ยเป็นการพูดคุยที่ทำให้ฝ่ายปัตตานีอ่อนแอลงอ่อนแอลงอ่อนแอลงอยู่เรื่อยๆ
อืม
ถามว่าการเมืองนำคานทหารเนี่ยแม้ว่าไม่ได้ประกาศแต่ทุกๆนักการเมืองแม้ว่าจะสวมหมวกประชาธิปไตยเองก็ใช้กับเรื่องที่นี่มาตลอด เวลาเราพูดถึงเรื่องการต่อสู้ของที่นี่เองหลายคนก็พูดถึงพูโลก็แบตูแวร์ก็เคยทำวิจัยเรื่องพูโลอย่างเงี้ยเข้าใจว่าแบบนั้นนะคงได้ฟังจากแบตูแวร์คือพูโลเองเนี่ยหลายคนเข้าใจผิดว่า
คอมมิวนิสต์มาลายา
เหตุที่พูโลเองเนี่ยหยุดขออภัยคือเหตุที่พูโลเองเนี่ยหยุดไม่ได้รับการสนับสนุนจากประชาชนเนี่ยเพราะว่าตัวเองเปลี่ยนเป้าหมายการต่อสู้เพื่อเอกราชแต่ในความเป็นจริงเนี่ยผมก็มีโอกาสได้พูดคุยที่คนพูโลที่อยู่ในต่างประเทศที่อยู่ในโซนยุโรปเนี่ยเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยพูโลเองเนี่ยก็เคยเข้ามากระบวนการที่มีหลักคิดแบบเดียวกันเนี้ย คือ 2-3 วันนี้ถ้าเราเห็นไอ้ TikTok มันมีไวรัลในช่วงที่พูโลเองวางอาวุธอ่ะสุดท้ายพูโลก็ถูกหักหลังจนในที่สุดเนี่ยกลายเป็นกระบวนการที่ยากที่จะมาฟื้นกองกำลังแต่ถามว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะ BRN ก่อตั้งก่อนพูโล ก่อนหน้านั้นเอง BRN อาจจะไม่ได้มีศักยภาพในทางการเมืองระหว่างประเทศหรือแม้แต่การทหารเท่าพูโลซึ่งได้รับการสนับสนุนจากตะวันออกกลางอย่างเช่นสมัยนั้นก็สมัยกาดาฟีอย่างเงี้ยฮะคือรัฐไทยก็ใช้แบบเดียวกันก็คือไปคุยกับจีนไปคุยกับเวียดนามให้ตัดแข้งตัดขาพกท.ก็ไปคุยกับก็ส่ง ท่านอัลมารฮูมสุรินทร์พิศวรรณไปคุยกับ OIC ไปคุยกับลิเบียไม่ให้การสนับสนุนพูโลอะไรแบบมันก็เป็นแบบเดียวกันแต่ถามว่าหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นรัฐไทยไม่ได้ชนะฮะ
อืม
BRN จากเดิมทีดูเหมือนเป็นการสู้จาก ประชาชนรากหญ้าทั่วไปหลังจากนั้น กลุ่มคนที่ผิดหวังจากการต่อสู้มาสนับสนุน BRN BRN ก็เลยกลับมากันเป็นองค์กรที่ใหญ่ที่สุดปัญญาชนหลายคนก็เลยมาสนับสนุนการต่อสู้ของ BRN กลายเป็นขบวนการที่ radical ซึ่งคนละเรื่องกับ extremist นะฮะ
อ่า
radical มากกว่าเดิมสิ่งที่ผมพยายามพูดนี่ก็คือว่าใช้เวลาที่มันจำกัดนี่ก็คือเพื่อให้เห็นว่า
อืม อืม
รัฐไทยเนี่ยเข้าใจผิดมาตลอดว่าวิธีการที่ใช้กับ ผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยเนี่ยมาใช้กับที่นี่ได้
อืม
คือหลักคิดต่างกันมากการต่อสู้ของพกท.ของเพื่อนๆสังคมนิยมเนี่ยสู้เพื่อที่จะปกครองประเทศนี้
อืม
เขาไม่ได้มีอะไรที่ต่างกันมากมาย
อืม
เขารู้สึกว่าไม่เป็นธรรม สิ่งที่มากที่สุดก็คือเขาอยากเปลี่ยน ประเทศนี้ประเทศราชาธิปไตยเป็นสาธารณรัฐ แต่ว่าก็ยังเป็นประเทศนี้เป็นประเทศที่อยากจะให้ความเป็นธรรมในแบบหลักการของเขาแต่ที่นี่ไม่ใช่ที่นี่มีเรื่องอัตลักษณ์ที่นี่มีเรื่องศาสนาที่นี่สู้เพื่อที่จะกำหนดอนาคตตัวเองซึ่งหากวิธีการเนี่ยหลักคิดแบบ6-23นำมาใช้ที่นี่เนี่ยนอกเหนือจากมันจะล้มเหลวแล้วเนี่ย
อืม
คือผมเนี่ยจริงๆอยากจะพูดเนี่ยคือผม
ครับ
คือ BRN เราไม่สามารถเชิญมาคุยที่นี่นะอีก1
หนึ่งนาที
นาที
ครับ
คือ คือเวลา คือจริงๆเนี่ยผมมาเป็นประธาน The Patani สมัยที่2เนี่ยช่วงหนึ่งเนี่ย The Patani ก็เคยออกแถลงการณ์แล้วก็ไม่เชิงประณาม BRN แต่ว่าตำหนิ BRN ในเรื่องการพูดคุยที่ คือถามว่า ฝ่ายปัตตานีเองเนี่ยสู้มาตลอดแล้วก็ประนีประนอมมาตลอดแต่ว่าฝ่ายไทยเองเนี่ยดูเหมือนประนีประนอมด้วยแต่สุดท้ายเนี่ยก็พลิกแพลงก็เป็นกลเกมเทคนิคอะไรเท่านั้นเป็นยุทธวิธีที่อยู่ภายใต้ยุทธศาสตร์การปราบปรามการทำให้ฝ่ายปัตตานีจำนนเท่านั้นเนี่ย จังหวะหนึ่งเนี่ยที่เราเองเนี่ยสื่อสารต่อ BRN ก็คือว่า หากพวกคุณเองเนี่ยยังต่อสู้เพื่อเอกราชอยู่เนี่ยทุกๆข้อตกลงต่างๆเนี่ยไม่สามารถปิดทางให้กับการต่อสู้ของคนรุ่นหลัง ที่จะมีในอนาคตทำไมพวกเราถึงพูดแบบนั้นอย่าลืมว่ามันมีกรณีศึกษาที่อื่นกรณีที่เกิดขึ้นใน มินดาเนาเองเนี่ย จริงๆเนี่ยผมว่ามานิลาก็ใช้แบบเดียวกัน6963ต่อ MNLF จนสุดท้ายเกิด MILF กลายเป็นขบวนการที่ใหญ่ขึ้นได้รับการยอมรับจากประชาชนมากขึ้นแล้วก็ผ่านมากี่ปีกี่สิบปีกว่าจะสามารถหาข้อยุติในขณะที่ทุกวันนี้เองเนี่ยก็ยังสุ่มเสี่ยงอยู่เช่นกัน จาการ์ตาใช้ต่อติมอร์เลสเตเนี่ยจนสุดท้ายเนี่ยนอกเหนือจากทำลายไม่ได้เนี่ยมันกลายเป็นขบวนการที่มัน radical สุดท้ายเนี่ยเขาก็ถูกปล่อยออกจากอินโดนีเซียกลายเป็นประเทศเอกราชคือเหตุที่เตือน ไทยเนี่ยก็คือว่าการทำแบบนี้เนี่ยมันเป็นแค่ชัยชนะชั่วคราวเท่านั้นและ BRN เองถ้าเลือกอันนี้ไม่ได้หมายถึงว่าเราเองไม่สนับสนุนการพูดคุยนะดูเหมือนจะสื่อสารให้ BRN เนี่ยล้มโต๊ะแต่จริงๆไม่ใช่ ไม่เคยสนับสนุนให้ BRN ล้มโต๊ะสันติภาพแต่ไม่ควรเข้าไปเกี่ยวข้องกับกระบวนการพูดคุยที่มันเป็นแค่เศษเสี้ยวหนึ่งของการทำลายการต่อสู้ของตัวเองเท่านั้น คือในมุมผมเนี่ย BRN เองเนี่ยหากยังเข้าไปเกี่ยวข้องกับการพูดคุยนี้เองเนี่ยโดยไม่ได้ใส่ใจโดยไม่ได้เรียกร้องต่อคนกลางในแบบมาเลเซียซึ่งตั้งคุณทักษิณชินวัตรที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการสลายกับผู้คนคนของตัวเองสลายการชุมนุมหลักตากใบเนี่ย ถ้ายังเกี่ยวข้องกับกระบวนการแบบนี้อยู่เนี่ย BRN จะล่มสลายในที่สุดและคนรุ่นใหม่คนรุ่นต่อไปจะไปก่อตั้งขบวนการใหม่ที่ radical กว่าเดิมและที่ใหญ่กว่าเดิมและตอนนั้นเนี่ยรัฐไทยเนี่ยจะคุมไม่ได้จะนึกไม่ถึงว่าภาพที่ตัวเองเคยคิดเนี่ยจะไม่เห็นอีกจะไม่เห็นและจะหาวิธีการที่รับมือยากขึ้นกว่าเดิม
The POLIGENS News.